กลับน่าน ลืมไปว่าวันนี้วันที่ สิบสาม เนี่ยมันเป็นวันที่ high season มากๆนะพี่แว่น เรียกได้ว่าไม่ไม่เคยเดินทางในช่วงเทศกาลเลยนะฮะกับ บินกลับน่านนะฮะหนึ่ง กว่าจะได้ที่จอดรถเกือบชั่วโมงนะผมโชคดีมากๆที่มีสล็อตว่างนะฮะสองรถติดในดอนเมืองติดแบบ ติดสัตว์ แล้วก็ตอนนี้คนใน ที่มา drop กระเป๋าก็ค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับแอร์เอเชียแต่แว่นไปน่านนะครับสัมภาระแค่ ใบเดียวโอ้ยเหลือยี่สิบนาทีครับต้องไป gate แล้วจะไม่ทัน คนเยอะมาก สิบนาที
จุดเริ่มต้นทั้ง
เย้เต็มข้อร้อนชิบหาย โคตรร้อน อ่า สามโมงครับที่น่านสามโมงกว่าเกือบสี่โมง เดี๋ยวเข้าเวียงสาเลยครับให้เพื่อนมารับ เพื่อนมางานโรงเรียนนะคืนสู่เหย้าเคารพครูนะเพื่อนเป็นรุ่นสามเจ็ดของโรงเรียนสา นะฝนตกแล้วก็ตอนนี้ฝนหยุดแล้วด้วย แม่ เด็กๆสวยนะ <laughs> งานนี้ก็ไม่มีอะไรก็เหมือนแบบแต่ละรุ่นเขามานั่งรวบรวมกันนะอย่างพี่แว่นบอกว่าพี่แว่นเป็นรุ่นสามสิบเจ็ดนะก็มานั่งรวมกันแต่รุ่นสามเจ็ดสามห้าสามหกรุ่นแปดรุ่นเจ็ดงี้ก็มีก็เป็นแบบรุ่นพ่อรุ่นลุงเราอย่างเงี้ย เป็นเป็นเหมือนแบบประเพณีของโรงเรียนสาที่แว่นอยู่นะฮะซึ่งเพื่อนพี่แว่นนี่เคยเป็นอาจารย์ อยู่สองสามคนนะที่โรงเรียนนี้นะฮะวิถี วิถีบ้านนอก <laughs> สนุกดี แถวตาม บ้านชนบทแบบพี่แว่นเนี่ยก็จะมีรถมา ขายของหน้าบ้านนะ อันนี้เป็นรถเสื้อนะ ก็มี นี่ มาห้อม นี่ นี่ นี่ฮะ มีที่จริงมันจะมีรถพวกรถของกินพวกอะไรพวกนี้ด้วยนะตอนเช้า นะฮะ รถของกินพวกขายของสดเอามาทำนู่นนั่นนี่อ่ะมาขายถึงหน้าบ้านนะแต่จริงก็ขายทั้งวันนะผมก็มีมาเรื่อยๆครับ วิถีชาวบ้าน ที่บ้านพี่แว่นเนี่ยมันมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาฝนตกมันชอบไฟดับ นี่ไฟดับรอบที่ห้าละนะฮะ วันสงกรานต์นะฮะตกตั้งแต่หกโมง หนักมากน่าจะได้ยินเสียง ไฟดับรอบที่ห้ากูไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้ววันนี้ วันนี้มาดำหัวยายครับ พี่แว่นแอบเอารถหลานพี่แว่นมานะเป็นโซนิกนะ นี่โอ้โหสภาพเอาเรื่องเลย นะฮะ รุ่นนี้ครับ เป็นรุ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะกุญแจไม่ต้อง อ่า นี่มี quick shift เออ
อ๋อเกียร์มันเอาไปตั้งหลัง
เกียร์ยงเกียร์ยง <laughs> เอาไว้ทีบได้ เป็นไง <laughs> แม่ได้อารมณ์สมัยก่อนจริงๆนะฮะโซนิกอันนี้ของร้าน อะไรอย่างเหรอ
นาทีตื่นยัง
มาการวะยายนะฮะเป็นประเพณีของ คนเหนือนะฮะอันนี้เป็นบ้านยายฮะเป็นบ้านคือยายคนนี้เลี้ยงพี่แว่นตั้งแต่เด็กเลยฮะแม่พี่แว่นไม่สบายเป็นเดือนเลยฮะมีมียายคนนี้แหละฮะที่ที่เลี้ยงเพราะพี่แว่นไม่เอาใครเลยครับร้องไห้หมดนะฮะอยู่กับยายตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่เป็นทารกเลยนะยังไม่ไม่ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่หย่านม
ไปขางลูกหลานไปขาง อืม
อ่าตัว
แท้เดี๋ยวมามั่นคุยไว้ที่
น
<laughs>
ถ้ามีครอบครัวกับลูกหลานไปขาง
เก็บเลย
เก็บตังค์เก็บตังค์ไว้แล้วถ่ายรูปได้แล้วถ่ายรูปมา ไปแล้ว
ถ่ายรูปกันแล้ว ปิดหน้าออกถ่ายหน้าออก
นี่ถ่ายรูปถ่ายรูป
ญาติเยอะ <laughs> ญาติเยอะจริงๆเยอะมาก <laughs> อยู่สนามบินน่านแล้วนะฮะ มาก่อนเวลาชั่วโมงนึง <laughs> ถึงเวลาที่ต้องกลับไปกรุงเทพแล้วนะฮะ ก็เป็นทริประยะสั้นนะฮะมาดำหัวผู้ใหญ่ ก็แก่นของทริปนี้ก็แค่นั้นนะฮะแต่ด้วยความเป็น คนล้านนาคนเหนือนะฮะเขาก็จะนับวันที่ดำหัววันรวมญาติเนี่ยถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งเลยทีเดียวนะถ้ามีโอกาสก็จะมา แล้วก็ใครที่อยู่เหนือมีโอกาสก็กลับมาบ้านบ่อยๆนะฮะผมโอเคกลับสู่กรุงเทพโลกความเป็นจริงครับ